บริษัทประกันต่างๆนานาเนี่ยเอาส่วนไหนของสมองคิดที่คิดว่ารับมือได้ กับการที่คนทุกคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะฮะ เขาจะได้เงินจากบริษัทประกันของคุณ คือพลาดตั้งแต่แรกเลยที่ไปขายประกันโควิด แล้วพลาดในแบบที่ มันเป็นสิ่งที่แบบควรจะรู้อยู่แล้วไหม ว่าขายประกันโควิดไม่ได้พังแน่ชิบหายแน่เนี่ยเคลมกันมาเนี่ยทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะก็ทั้งโลกมันติดอ่ะคุณเห็นประเทศไหนเขาขายประกันโควิดบ้างไง ในขณะที่มันระบาดหนักเนี่ยตายกันเป็นเบือที่อเมริกาที่อิตาลีที่อังกฤษเนี่ยนะฮะมันไม่ดูเลยเหรอ ว่าคนเข้าโรงพยาบาลกันเยอะขนาดไหนแล้วมันเคลมกันทีเนี่ยรับไหวไหมอ่ะต่อเราจะพูดเรื่องธรรมะนิดนึงสั้นๆ เขาใช้อะไรคิด ความโลภ ความโลภมาก เคลมโควิดพุ่งหวั่นลามบริษัทประกันนะครับล่าสุดเฉียด 42,000 ล้านบาทเมืองไทยวิริยะยันฐานะแกร่งนะฮะไอ้เรื่องประกันเนี่ยโทษทีนะ คือผมก็เห็นใจเสี่ยเจริญกับ ธุรกิจประกันในรอบนี้ซึ่งมันขาดทุนไปปาเข้าไปเกือบหมื่นล้านบาทเนี่ยนะ คือผมเป็นหนึ่งในไม่กี่คนซึ่งเวลามีการปิดบริษัทเนี่ยผมจะเห็นใจเจ้าของบริษัทเพราะว่ามันมีการขาดทุนจริง ในขณะที่คนส่วนใหญ่ก็ไปกล่าวหาว่าล้มบนฟูกหรืออะไรเงี้ยผมไม่ได้กล่าวหาว่าล้มบนฟูกผมมองว่ามันเสียหายจริงและเขาจะต้องตัดเนื้อร้ายเขาจะต้องปิดบริษัทประกันเพื่อไม่ให้เขาเสียหายมากไปกว่านี้ เป็นสิ่งที่ต้องทำนะฮะไม่ ว่าจะปิดบริษัทประกัน หรือไม่ปิดเนี่ยการจ่ายเงินคืนสิ่งที่เขาเรียกว่าเบี้ยเรียกว่าอะไรวะ เบี้ยประกันใช่ไหมคุณจะต้องคืนเงินให้กับลูกค้าของคุณตามที่เป็นพันธสัญญาที่มีตามกฎหมายนั่นเป็นสิ่งที่ต้องทำ ไม่ว่าบริษัทมันจะอยู่หรือไม่อยู่นะคุณไม่สามารถ ปิดหนีได้แต่ผมไม่ได้พูดถึงประเด็นนั้นประเด็นนั้นประเด็นทางกฎหมายซึ่งคปภ.มีหน้าที่ในการตามติดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ซึ่งเป็นลูกค้า <coughs> ที่ไปซื้อประกัน ของอาคเนย์ นะครับไม่ว่าจะประกันที่ไปซื้อกับอาคเนย์จะเป็นประกันโควิด หรือเป็นประกัน ด้านอื่นๆแต่ที่ผมจะพูดเนี่ยผมจะด่าบริษัทประกันนิดหนึ่ง แล้วผมจะด่าทุกบริษัทเลยรวมทั้งบริษัทประกันที่ผมไม่รู้สิที่นี่ก็จัดให้มั้ง ผมจะด่าว่าบริษัทประกันเนี่ยนะฮะ ทุกๆบริษัทเนี่ยนะฮะไอตอนแรกอ่ะ มี คุณใช้ส่วนไหนของสมองคิด ที่ขายประกันเนี่ยกับโรคอุบัติใหม่ คุณไม่รู้เลยเหรอว่าไอ้โรคอุบัติใหม่เฮงซวยเนี่ยมันจะระบาดเยอะแยะมหาศาลแล้วคนก็จะติดเชื้อเป็นเบื่อแล้วพอคนจะติดเชื้อเยอะมากเนี่ยนะฮะในที่สุดเนี่ยคุณก็จะรับมือไม่ไหว คือคุณบริษัทประกันต่างๆนานาเนี่ยเอาส่วนไหนของสมองคิดที่คิดว่ารับมือได้ กับการที่คนทุกคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะฮะ เขาจะได้เงินจากบริษัทประกันของคุณ คือพลาดตั้งแต่แรกเลยที่ไปขายประกันโควิด แล้วพลาดในแบบที่ มันเป็นสิ่งที่แบบควรจะรู้อยู่แล้วไหม ว่าขายประกันโควิดไม่ได้พังแน่ชิบหายแน่เนี่ยเคลมกันมาเนี่ยทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะก็ทั้งโลกมันติดอ่ะคุณเห็นประเทศไหนเขาขายประกันโควิดบ้างไง ถามจริงๆฮะ คือถามจริงๆประเด็นเนี้ย มันมีเหรอฮะ มันมีที่ปรึกษาบริษัทประกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของอาคเนหรือของยี่ห้ออื่นเนี่ยที่อยู่ในไทยอ่ะที่ดูสถานการณ์ระบาดในโลกอ่ะแล้วก็บอกโอ้นี่ดูบริษัทประกันที่อังกฤษกับที่สหรัฐสิ หรือดูบริษัทประกันที่แอฟริกาใต้สิเขาออกมาขายประกันโควิดเนี่ยประกันสุขภาพโควิดกันเต็มเลย เป็น ยุทธวิธีในการสร้างรายได้ที่ดีสำหรับเราบริษัทประกันซึ่งรวยอยู่แล้วแล้วก็มีฐานะดีแล้วก็ถ้าไม่ทำอะไรโง่ๆจริงๆก็ไม่เจ๊งหรอกเนี่ยนะฮะโอ้ คุณใช้ส่วนไหนของสมองคิดที่ขายประกันโควิด คุณเห็นประเทศไหนก็ทำโมเดลนี้ขายประกันโควิด คุณไม่ส่องดูตัวเลขการระบาดในอิตาลีในยุโรปเหรอ ว่าตอนรอบอู่ฮั่นตอนรอบเดลต้าเนี่ย ตอนรอบแม้กระทั่งรอบอัลฟาเนี่ยไอ้ทั้ง3รอบเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ใช่รอบเดลต้าเอาขายประกันตั้งแต่รอบอู่ฮั่นรอบอัลฟาเนี่ยคุณไม่เห็นเลยเหรอที่คนนอนตายในโรงพยาบาลเนี่ยมันกี่คนน่ะ คือแบบ เมื่อวานคือเมื่อวานมันสองอารมณ์ผมรายงานข่าวนี้แค่เป็นข่าว เสร็จแล้วพอจัด Wake Up แล้วก็คุยในมิติของเรื่องของ การที่บริษัทเอกชนบางบริษัทเนี่ยจะเอาเปรียบลูกค้าด้วยการปิดหนีแต่ในขณะเดียวกันข้างในผมก็มองว่าเฮ้ยเขาต้องปิด เขาต้องปิดคือณเวลานี้ถ้าเขาไม่ปิดเนี่ย มันจะบานปลายยิ่งกว่านี้เขาต้องปิด เพื่อบริหาร นะ สถานการณ์ ให้สูญเสียน้อยที่สุดซึ่งถูกต้องไม่ได้ผิดแต่ว่าพันธสัญญาทางกฎหมายที่เขามีเขาต้องรับผิดชอบ แต่สำหรับผมเนี่ย strategy ใหญ่ของบริษัทประกันเนี่ยนะที่ขายประกันโควิดตั้งแต่แรกนี่คืองี่เง่าล้วนๆคือใช้ส่วนไหนของสมองคิด ในขณะที่มันระบาดหนักเนี่ยตายกันเป็นเบือที่อเมริกาที่อิตาลีที่อังกฤษเนี่ยนะฮะแม่งไม่ดูเลยเหรอ ว่าคนเข้าโรงพยาบาลกันเยอะขนาดไหนแล้วมันเคลมกันทีเนี่ยรับไหวไหมคือแบบเอาส่วนไหนของสมองเขาคุเลต มันในมุมหนึ่งคือก็อยากไม่ใช่ไม่อยากเห็นใจบริษัทประกันที่เสียหายหนัก ขาดทุนเป็นพันๆเป็นหมื่นๆล้านขนาดนี้แต่ว่าฮะคือแบบ คิดได้ไงวะ เจอจ่ายจบอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดได้ยังไงวะ คิดได้ยังไงอ่ะมันระบาดกันทั้งโลกอ่ะ แล้วคุณเล่นว่าเอ้ยเดี๋ยวจะ make money วะ บาปกรรมฮะโลภมากบาปกรรม ทุกบริษัทผมพูดอย่างนี้เลยทุกบริษัทที่ออกแพ็กเกจประกันโควิดเนี่ยนะฮะ คือแบบ ไม่มี calculation เกี่ยวกับ risk ที่ตนเองเนี่ย undertake เลย ทั้งที่เป็นบริษัท ที่มีหน้าที่ในการประเมินความเสี่ยงที่เป็น คุณเป็นบริษัทประกันคุณประเมินความเสี่ยงของตัวคุณเองไม่ได้เนี่ยนะฮะคุณเป็นบริษัทประกันได้ยังไง คือแบบ ที่ปิดแต่ถูกนะฮะ เห็นใจนะแต่ว่า แพ็กเกจเนี้ยใครคิดขึ้นมาว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเจอจ่ายจบหรือแพ็กเกจโควิดทั้งหมดเนี่ยบ้าฮะขายได้ยังไง โรคระบาดโรคอุบัติใหม่แล้วมันติดกันทั้งโลก ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทประกันเนี่ยนะฮะ แล้วคุณมีที่ปรึกษาในการออกแพ็กเกจเนี่ยนะฮะเสนอไอเดียนี้กลางที่ประชุมนะฮะผมไล่แม่งออกแล้วฮะ คือมันคิดขึ้นมาได้ยังไงวะคิดขึ้นมาได้ยังไง คือ เวลาคุณเป็นที่ปรึกษาด้าน Marketing หรือด้านการออก new inventive innovative product ของบริษัทเนี่ยถ้าคุณแนะนำอะไรใหม่ๆซึ่งมันเกาะกระแสแล้ว trendy เนี่ยโอเค แต่อย่าให้มันมีความเสี่ยงสูงมากได้ไหม อย่างเช่นมีนโยบายในการไปปลูกต้นไม้ในป่าแล้วก็ถ่ายภาพให้สื่อเห็นว่าเรารักสิ่งแวดล้อมถ้าคุณเป็นบริษัทน้ำมันซึ่งน้ำมันเพิ่งรั่วใน อ่าวไทยอะไรเงี้ยนะฮะหรือมันรั่วที่ไหนรอบเนี้ย ใกล้ๆกับระยองเนี่ยคุณจะต้องไปสร้างภาพลักษณ์องค์กรใหม่อย่างเช่น คุณจะต้องเอาเงินไปบริจาคให้ NGO ของเกรตาตุนเบิร์ก คุณจะต้องไปปลูกต้นไม้ในป่าคุณจะต้องไปคุกเข่าให้ BLM อะไรเงี้ย อันนั้นผมไม่ว่ากันมันไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรกับบริษัท แต่ว่าถ้าคุณจะเกาะกระแสด้วยกันเฮ้ยผมจะออกแพ็กเกจ ซึ่งทำให้คนซึ่งติดเชื้อ HIV สามารถได้รับการดูแลและได้รับการเอาเงินไปซื้อยาแอนติไวรัลได้ตลอดชีวิตเมื่อติด HIV เนี่ยนะฮะติดเมื่อไหร่ซื้อแอนติไวรัลกินได้ตลอดชีวิตถ้าเป็น HIV AIDS ขึ้นมาเนี่ยนะ แล้วสมมติคุณออกแพ็กเกจเนี้ยตอนที่ HIV มันระบาดหนักๆในช่วงยุค 80s ถ้ามีที่ปรึกษาหรือฝ่าย Marketing ฝ่ายออก Product ใหม่เสนออย่างนี้แล้วผมเป็นเจ้าของบริษัทนะผมไล่ออกแล้ว ผมเปรียบเนี่ยให้เห็นถึงความงี่เง่าของการเสนอขายแพ็กเกจโควิดไอตอนที่โควิดมันระบาดทั่วโลกแล้วมีคนซึ่งนั่งคิด Product นี้ในไทยบอกว่าเดี๋ยวเราจะออก Product ว่าเจอจ่ายแล้วจบแล้วเป็นไงใครจบ เจ้าของบริษัทประกันเนี่ยฮะ เจ้าของบริษัทประกันเสียหายลูกค้าก็เสียหายด้วย ไอคนที่คิดไอเดียเสียหายไหม ผมเป็นเจ้าของบริษัทประกันเนี่ยนะฮะผมเรียกไอคนที่คิดเสนอ Product นี้มานะฮะและเอาไปปรับทัศนคติ คือบ้า คิดได้ไงวะ แพ็กเกจสิ้นคิดฮะเจอจ่ายจบ เสนอมาได้ยังไงสิ้นคิด คุณวินสตันสมิธ <coughs> บอกว่าบริษัทประกันเขาคิดแล้วครับ ปีแรกที่โควิดระบาดเบี้ยประกันยังถูกพอปีที่2โควิดระบาดเพิ่มเบี้ยประกันอีกเท่าตัว คุณวินสตันสมิธขอบคุณครับคุณวินสตันที่คอมเมนต์เรื่องนี้ไม่แต่สำหรับผมเนี่ย บริษัทประกันเนี่ยเขาคิดไม่พอไง คืองี้ถ้ามันไม่ใช่ business strategy ที่ถูกต้องที่ขายประกันโควิดมันผิด คุณขายประกันโควิดเนี่ย โควิดมันจะติดกันทั้งแผ่นดิน คุณจะอยู่ได้ยังไงคุณไม่รู้ได้ยังไงในขณะที่ตอนที่คุณออกแพ็กเกจเนี่ย เมืองนอกมาระบาดกันตายกันเต็ม แล้วคุณขายได้ยังไงทำไมคุณคิดคุณไปเอาส่วนไหนของสมองคิดว่าเมืองไทยจะไม่ระบาด คุณไปนั่งฟังรายงานตัวเลขของคุณหมอทวีสินตอนนั้นที่มันตัวเลขศูนย์เนี่ยทำไมคุณไม่จินตนาการไปสักนิดเลยว่าอ๋อเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันระบาดเหมือนกับเมืองนอก มันไม่ยากที่จะวิเคราะห์อย่างนั้นเลย ไม่ผมกำลังจะบอกคุณวินสตันว่าเขาไม่ได้คิดไง เขาไม่ได้คิด อ่ะต่อเราจะพูดเรื่องธรรมะนิดนึงสั้นๆ เขาใช้อะไรคิด ความโลภ ความโลภมาก แต่ในกรณีของอาคเนย์ผมไม่ได้มองว่าคุณเจริญโลภไม่ใช่ ไอคนที่คิด product เนี่ยมันงี่เง่า แล้วมันทำให้คุณเจริญต้องจนลงเนี่ยแหละ